GOT Tech Talk นะครับ ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่หน้าอาคารบำบัดนะครับที่สามารถรองรับน้ำเสียได้ที่ 900 คิวต่อวันนะครับตัว DAF ตัวนี้นะครับเป็น DAF ขนาด 50 คิวนะครับเนื่องจากว่าค่าปริมาณน้ำเสียเนี่ยมากกว่าโรงแรกที่เราไปดูกันนะครับคือ 900 คิวถัง UASB นะครับจะเห็นว่าสัญลักษณ์ที่สำคัญเลยนะครับตั้งอยู่ด้านหลังผมนี่เองนะครับก็คืออุปกรณ์ชุด flare gas นะครับด้านหลังของผมนี้นะครับก็คือเครื่องเติมอากาศนะครับซึ่งเราเลือกใช้เทคโนโลยีซึ่งเป็นเทคโนโลยีล่าสุดก็คือ Turbo Blower นะครับบ่อเติมอากาศนะครับหรือที่เราเรียกว่า Aeration Tank นะครับโดยบ่อเติมอากาศนี้นะครับจะเป็นระบบการเติมอากาศแบบใต้น้ำนะครับซึ่งอุปกรณ์สำคัญของบ่อตกตะกอนก็คือ ชุดเกียร์กวาดตะกอนนะครับเกียร์ตัวนี้นะครับทำอัตราทดรอบที่ปลายเพลาเกียร์อยู่ที่ 0.05 รอบต่อนาที สวัสดีครับพบกับผมปิงอัธวิทย์จากช่อง GOT Corp Channel นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับเราไปดูระบบบำบัดน้ำเสียที่สามารถบำบัดน้ำเสียอยู่ที่ 200 คิวต่อวันนะครับแต่ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่หน้าอาคารบำบัดนะครับที่สามารถรองรับน้ำเสียได้ที่ 900 คิวต่อวันนะครับโดยระบบนะครับจะประกอบไปด้วยระบบ DAF นะครับแล้วก็ระบบบำบัดแบบทั้งไร้อากาศและเติมอากาศนะครับผมโดยระบบไร้อากาศก็จะเป็นระบบ UASB นะครับผมส่วนในระบบเติมอากาศนะครับก็จะเป็น Activated Sludge นะครับซึ่งระบบดังกล่าวนี้นะครับจะทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดและค่าใช้จ่ายในการบำบัดเนี่ยมีค่าที่ต่ำนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละจุดนะครับผมเดี๋ยวตามมาเลยนะครับ โดยระบบนี้นะครับจะเริ่มที่บ่อ EQ นะครับหรือบ่อปรับเสถียรภาพนะครับเมื่อมีจากบ่อ EQ นะครับน้ำเสียนะครับก็จะถูกส่งมายัง DAF นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับเพื่อทำการแยกไขมันนะครับเมื่อแยกไขมันออกไปแล้วนะครับน้ำเสียก็จะไหลไปที่บ่อ UASB นะครับก็เป็นระบบบำบัดแบบไร้อากาศชนิดหนึ่งนะครับคำว่า UASB ก็ย่อมาจาก Upflow Anaerobic Sludge Blanket นะครับตัวนี้ก็จะทำให้ค่า BOD ลดลงไปอีกนะครับเรียกว่าเรามีการลดค่าความสกปรกถึง 2 ชั้นนะครับคือลดจาก DAF 1 ชั้นแล้วนะครับหลังจากนั้นไปลดที่บ่อ UASB อีก 1 ชั้นนะครับน้ำที่บำบัดจากบ่อ UA นะครับก็จะไหลไปยังบ่อเติมอากาศตอนนี้เรากำลังก่อสร้างอยู่นะครับตัวนี้เราจะใช้เทคโนโลยีเติมอากาศแบบหัว swirl นะครับแล้วก็ตัวเติมอากาศเนี่ยเราเลือกใช้เป็น Turbo Blower นะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่มาจากประเทศเกาหลีนะครับผมและเมื่อน้ำเสียนะครับได้รับการเติมอากาศแล้วนะครับก็จะไหลไปยังบ่อตกตะกอนนะครับขนาดใหญ่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับและเหมือนเดิมเลยครับผมตะกอนและไขมันนะครับจะถูกส่งไปเก็บที่ sludge storage tank ด้านนู้นนะครับก็ถังขนาด 6,000 ลิตรเหมือนเดิมนะครับเพื่อเตรียมที่จะเข้าสู่กระบวนการรีดนะครับเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูใกล้ๆนะครับว่าแต่ละเครื่องจักรเป็นยังไงบ้างนะครับผมตัว DAF ตัวนี้นะครับเป็น DAF ขนาด 50 คิวนะครับเนื่องจากว่าค่าปริมาณน้ำเสียเนี่ยมากกว่าโรงแรกที่เราไปดูกันนะครับคือ 900 คิวโรงแรกเมื่อกี้ 200 คิวต่อวันโรงนี้ 900 คิวครับ และที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมยืนอยู่หน้าบ่อ EQ ครับผม ตอนนี้ครับผมยืนอยู่บน DAF ขนาด 50 คิวนะครับผมก็จะเห็นว่ามีเกียร์นะครับสำหรับกวนนะครับ1นะครับ stage แรกในการปรับ pH นะครับเพื่อให้ pH มีค่าประมาณ 7 นะครับ มันจะได้ DAF จะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็เมื่อเราปรับ pH เรียบร้อยแล้วเราก็ไหลไปสู่ถังถัดไปนะครับ จะมีการโดสโพลิเมอร์นะครับ เพื่อให้ไขมันมีการจับตัวนะครับ และง่ายต่อการแยกชั้นนะครับ หลังจากนั้นเมื่อมีการผสมกับโพลิเมอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะไหลไป โซนที่เป็น laminar flow แล้วนะครับ laminar flow นะครับ แล้วก็เมื่อ microbubble ก็จะดันไขมันนะครับ ให้แยกชั้นขึ้นมาบนผิวน้ำแล้วก็จะเห็นว่าจะมี scraper นะครับ คอยกวาดไขมันนะครับ ไป ทิ้งที่ด้านส่วนปลายสุดของถัง DAF นั่นเองนะครับ และไขมันดังกล่าวก็จะถูกนำไปจัดเก็บใน sludge storage tank ด้านนู้นครับผม จุดนี้นะครับเป็นจุดที่เราเห็นว่าน้ำเสียขาเข้าที่กระบวนการ DAF ในถัง DAF นะครับ จะเห็นว่ามีลักษณะขุ่นนะครับผม น้ำเสียจะยังขุ่นอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูขาออกนะครับ หลังจากที่ผ่าน ถัง DAF เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปดูนะครับ ว่ามันใสขึ้นไหมยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกันดูครับผม ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ ด้านท้ายสุดของ DAF นะครับ ปลายสุดของเครื่องจักร DAF นะครับ จะเห็นว่าน้ำเสียที่ได้รับการบำบัดจาก DAF นะครับ มีความใสนะครับ เพราะ solid suspended นะครับที่อยู่ในน้ำเสียนะครับ ถูกได้แยกชั้นออกไปและถูกกำจัดออกไปแล้วบางส่วนนะครับทำให้น้ำเสียเนี่ยมีความใสมากขึ้นนะครับ และน้ำเสียตรงนี้นะครับก็จะไหลไปสู่บ่อ anaerobic UASB ต่อไปนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูกันนะครับว่าบ่อ UASB เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม ตอนนี้ผมยืนอยู่บนถัง UASB นะครับ จะเห็นว่าสัญลักษณ์ที่สำคัญเลยนะครับ ตั้งอยู่ด้านหลังผมนี่เองนะครับก็คืออุปกรณ์ชุด flare gas นะครับ เพราะว่าระบบ UASB หรือระบบหมักแบบไร้อากาศนี้สุดท้ายนะครับ จะได้สิ่งที่เราเรียกว่าเป็นสิ่งที่เกิดจากการทำปฏิกิริยานะครับคือก๊าซมีเทนนะครับ โดยเราก็จะมีชุด flare gas นะครับ เผามีเทนทิ้งออกไปจากระบบนะครับผม ด้านหลังของผมนี้นะครับก็คือเครื่องเติมอากาศนะครับ ซึ่งเราเลือกใช้เทคโนโลยี ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล่าสุดก็คือ Turbo Blower นะครับโดยปกติแล้วระบบเติมอากาศที่ใช้การเติมอากาศจากผิวใต้น้ำเนี่ยส่วนมากลูกค้ามักจะเลือกใช้เป็น Root Blower นะครับแต่ตัวนี้นะครับเราเลือกใช้เป็น Turbo Blower ซึ่งสามารถประหยัดพลังงานไฟฟ้านะครับให้กับลูกค้าได้อย่างต่ำเลยนะครับ 25%หรือสูงสุดเนี่ยอาจจะทำได้ถึง 30%นะครับซึ่งต้นทุนทางไฟฟ้านะครับเป็นต้นทุนค่าใช้จ่ายหลักในการเติมอากาศนะครับเทคโนโลยี Turbo Blower ตัวนี้ตอบโจทย์มากนะครับ นอกจากพลังงานไฟฟ้าที่ประหยัดแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเสียงนี่เงียบมากนะครับ คือ noise ต่ำกว่า 80 เดซิเบลนะครับ ก็จะแก้ปัญหาเรื่องถ้าเกิดโรงงานนะครับ ถูกร้องเรียนจากชุมชนนะครับ ว่ามีเสียงดังจากเครื่องเติมอากาศนะครับ การเปลี่ยนมาใช้เทอร์โบนะครับ ก็จะช่วยจบข้อร้องเรียนนี้ได้เลยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่บนบ่อเติมอากาศนะครับ หรือที่เราเรียกว่า aeration tank นะครับ โดยบ่อเติมอากาศนี้นะครับจะเป็นระบบการเติมอากาศแบบใต้น้ำนะครับ ถ้าเราดูจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วจะเป็นการเติมอากาศแบบผิวน้ำโดยใช้ jet aerator นะครับ แต่ตัวนี้นะครับเมื่อกี้ก่อนที่จะเดินขึ้นมาบนนี้ ผมพาไปดูที่เทอร์โบใช่ไหมครับ เทอร์โบเป็นแหล่งจ่ายลมเข้ามานะครับ แล้วก็ผ่านท่อลม แล้วอัดลงไปสู่ใต้น้ำนะครับ โดยข้างใต้เนี่ยจะมีหัว swirl bubble นะครับในการเติมอากาศให้กับระบบนะครับ ซึ่งระบบการเติมอากาศแบบใต้น้ำเนี่ยจะให้ประสิทธิภาพในการส่งถ่ายหรือ transfer ออกซิเจนเนี่ยที่สูงกว่าการเติมอากาศแบบใต้น้ำเป็นอย่างมากนะครับ ก็จะช่วยให้ DO ต่างๆนะครับ แล้วก็ค่าพลังงานในการเติมอากาศเนี่ยต่ำนะครับ และประสิทธิภาพในการเติมอากาศ หรือการเพิ่มออกซิเจนให้กับจุลินทรีย์เนี่ยมีสูงครับผม ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ตรงกลางของบ่อตกตะกอนเลยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์สำคัญของบ่อตกตะกอนก็คือ ชุดเกียร์กวาดตะกอนนะครับ เกียร์ตัวนี้นะครับทำอัตราทดรอบที่ปลายเพลาเกียร์อยู่ที่ 0.05 รอบต่อนาที หมายถึงว่ามันหมุนใน 1 นาทีนะครับ จะหมุนไปน้อยมากนะครับ จะเห็นได้จากตัว scraper นะครับ ค่อยๆหมุนไปช้าๆช้าๆนะครับผมชุด scraper ตัวนี้ทำหน้าที่กวาดตะกอนที่ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าน้ำใสที่ได้จากการตกตะกอนแล้วนะครับ ไหลผ่านเวียสแตนเลสออกไปน้ำที่ออกมาเป็นน้ำที่ใสมากนะครับ ถือว่าระบบบำบัดทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอย่างแท้จริงครับ และนี่ก็คือระบบบำบัดน้ำเสียนะครับ ที่รวบรวมเอาเทคโนโลยีนะครับ และงานวิศวกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ DAF นะครับผมระบบบำบัดแบบไร้อากาศ UASB นะครับระบบ Activated Sludge นะครับและใช้เทอร์โบนะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีล่าสุดในการเติมอากาศนะครับ ซึ่งแผนนี้ผมเชื่อว่ามีความทันสมัย และมีต้นทุนในการดำเนินงาน หรือการบำบัดน้ำเสียเนี่ยที่ต่ำมากนะครับหากท่านผู้ชมนะครับมีข้อสงสัยนะครับ หรือมีคำถามอะไรอยากรู้นะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ หรือติดต่อเข้ามาได้ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่บนคลิปนะครับ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับผมแล้วพบกันใหม่ episode หน้าเราจะไปดูอะไร หรือจะคุยกันเรื่อง Tech Talk เรื่องอะไร แล้วมาดูกันครับ ขอบคุณครับ